ก็สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแนะนำแอปที่ดีที่สุดนะครับ แอปนี้นะครับ จะรวมทุกเกมนะครับ อยู่ในแอปเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกสล็อตนะครับ ตู้เกมนะครับ แล้วก็ทุกค่ายนะครับ เกมยิงปลาก็มีนะครับ กีฬาก็มีนะครับ คาสิโนสดก็มีนะครับ จะรวมอยู่ในแอปเดียวเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นเกมพวกไพ่พวกอะไรนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับ ฝากถอนขั้นต่ำนะครับ สองร้อย นะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกกิจกรรมต่างๆนะครับ ในแอปนี้ก็สามารถหมุนได้วันละครั้งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือระดับ วี ไอ พี ของท่านนะครับ ยิ่งท่านเติมเยอะท่านก็ได้สะสมเยอะนะครับ อัพไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่ผมแนะนำนะครับสำหรับแอปนี้นะครับ ก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับ แค่ใช้เบอร์โทรในการสมัครนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ ขอบคุณครับ